คลับเมดนี่ มันของ ฝรั่งเศสนะฮะเขาก็มี tea time ก็เวลาสักประมาณบ่ายสี่โมงเย็น ก็มีแซนด์วิชมีขนมเค้กมีผลหมากรากไม้มาเสิร์ฟแล้วก็เนี่ยของฝรั่งเศสทั้งนั้นนะครับ เอ่อท่านผู้ชมครับคือผม ผมคิดว่าอยากจะคือเมื่อเร็วๆนี้ผมได้ดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งของ Netflix นะฮะ เป็นภาพยนตร์ซีรีส์เจ็ดตอนจบ ผมดูตั้งแต่ต้นจนจบเลย ไม่ไม่หยุดเลยครับเจ็ดตอนใช้เวลาตอนละประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆเอ่อหนังเรื่องนี้ชื่อเรื่อง Delhi Crime Delhi คือเมืองหลวงของประเทศอินเดียกรุงเดลี Crime ก็หมายถึงอาชญากรรมหรืออาชญากร มันเป็นเรื่องของ อาชญากรรมที่มันเกิดขึ้นที่สะเทือนใจคนอินเดียก็คือ มีหญิงสาวคนหนึ่ง ไปกับแฟนขึ้นรถเมล์ไป บนรถเมล์นั่นมีผู้ชายอยู่หกคนตอนกลางคืน แล้วก็ถูก ผู้ชายทั้งหกคนที่อยู่ในรถน่ะข่มขืนกระทำชำเราอย่างโหดเหี้ยมรุนแรงใช้เวลาเอารถวิ่งวนไปวนมานี่เป็นชั่วโมงชั่วโมงเพื่อที่จะ ข่มขืนผู้หญิงคนนั้นที่เขาไปกับแฟนเขา แล้วก็ ผลักหรือถีบทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยลงถนนหวังที่จะขับรถทับให้ทั้งคู่ตายบังเอิญผลักลงไปแล้วเนี่ยมันลงไปในคู คูคลองเล็กๆซึ่งรถไม่สามารถจะตามไปทับไปทับไปขยี้ ผู้ชายกับผู้หญิงคู่นี้ได้ ในที่สุด ตำรวจก็ตามคดีนี้
Of the moving bus. We both lay naked on the side of the road. Then someone saw us.
ผมอยู่ที่ที่คลับเมด ในประเทศ มาลดีฟครับ มาพักที่นี่ มาที่นี่เขาบอกว่า learn how to do nothing แต่ปรากฏว่ามาแล้วมันมีเวลาว่างมันก็ได้คิดอะไรอะทบทวนหนังที่ที่ดูนะเรื่องของเรื่องก็คือว่าตำรวจของของกรุงเดลีเนี่ยนำโดยระดับคล้ายๆรองผู้การเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากแล้วก็ระดมพลได้หลายโรงพักมาช่วยทำงานอย่าง อย่างขมักเขม้นไม่ได้หลับไม่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเต็มๆค่อยๆจับคนร้าย ท่านก็รู้อยู่ว่าอินเดียมีประชากรเท่าไหร่แล้วฮะ พันพันสามร้อยกว่าล้านคน และมีผู้ร้ายหกคนแล้วประเทศมันก็ใหญ่มาก แล้วตำรวจทั้งหมดเนี่ยก็ ก็ไม่ได้เป็นประเทศเจริญแบบอเมริกาเนี่ยนะฮะบางทีที่โรงพักกำลังทำงานกันอยู่เนี่ยอยู่ๆไฟดับเอาทำไมไฟดับปรากฏว่าทางโรงพักไม่ได้จ่ายเงินค่าไฟให้กับทางการไฟฟ้ากรุงนิวเดลี นะฮะในอินเดีย ผมผมผมเห็นว่าผมเอาใจช่วยตำรวจเขาจังเลยนะเขาทำงานกันอย่างเต็มที่เลยแต่ในขณะเดียวกันก็มีคนอยู่พวกหนึ่งก็คือนักการเมืองนี่แหละครับเขาเรียกว่าอะไร เป็นภาษาภาษาอินเดียอินเดียนะฮะ ที่ต้องการจะเอาเอาตำรวจเนี่ยมาอยู่ในใต้บังคับบัญชาของตัวเองเพราะนั้นก็พยายามที่จะหาเรื่องใส่ร้ายตำรวจตั้งแต่ระดับผู้บัญชาการลงมาจนกระทั่งคนที่ทำงานเลยใส่ร้ายสารพัดให้บังคับให้เขาลาออกเขาก็ ไม่ลาออก แต่ในที่สุดคนที่ร้ายกว่านั้นอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ คนที่ประกอบอาชีพอย่างผม ผมดูหนังเรื่องนี้แล้วผมเสียใจอาชีพผมนะครับ คืออาชีพ สื่อมวลชน หนังเรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงคือขอโทษนะฮะถ้าพูดถึงสื่อมวลชนขอขอขอว่าอย่าเกี่ยวกับสื่อมวลชนไทยผมไม่พูดถึงแล้วกันนอกจากผมตัวคนเดียวที่เป็นสื่อมวลชนไทยแต่ว่าสื่อมวลชนอินเดียก็ตามสื่อมวลชนในประเทศต่างๆก็ตามในขณะนี้เนี่ยนะครับไม่ได้ทำตัวให้สมกับเป็นที่เรียกว่าฐานันดรที่สี่เลย ทำตัวที่ ที่น่าเกลียดเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน แบ่งพรรคแบ่งพวกแล้วก็ทำร้ายคนอาชีพอื่น บางท่านอาจจะกำลังตามดูหนังซีรีส์เรื่องนี้อยู่คือเรื่อง Delhi Crime Delhi Crime นะฮะฆาตกรฆาตกรรมในเดลีเมืองหลวงของประเทศอินเดียครับผมดูหนังเรื่องนี้แล้วเนี่ย เอาใจช่วยตำรวจอยากให้ตำรวจไทยผู้บังคับบัญชาตำรวจไทยทั้งหมดได้ดูหนังเรื่องนี้และได้ให้กำลังใจกับตำรวจหลายส่วนที่เหมือนตำรวจไทยเลยครับก็คืออะไรรู้ไหมฮะต้อง ต้องเติมน้ำมันรถเองเราจะออกไปตามผู้ร้ายไม่มีแล้วก็เมียป่วยต้องไปหาซื้อยามาให้เมียแล้วก็ต้องไปสืบราชการลับในต่างจังหวัดอันแสนไกลโพ้น เครื่องไม้เครื่องมือมันไม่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 พร้อมเขาในหนังเขาพยายามเปรียบเทียบกับตำรวจนิวยอร์กที่อเมริกานะฮะเพราะฉะนั้นผมชื่นชมตำรวจ แต่ผมเสียใจมากเลยที่สื่อมวลชนของอินเดีย ซึ่งวงเล็บก็อาจจะสื่อมวลชนทั่วๆไปโดยเฉพาะในประเทศที่เจริญแล้วอย่างสื่อมวลชนก็กลายเป็นเครื่องมือของพวกบริโภคนิยมเป็นต้นอย่างนี้นะฮะผมเพิ่งพยายามบอกลูกหลานว่าต้องดูข่าวอย่างมีวิจารณญาณและรู้ทันข่าวอย่างนี้ฮะ ในขณะที่ตำรวจอินเดียเนี่ยเขาทำงานกันเต็มที่ผู้นำกันเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีสื่อมวลชนทีวีเนี่ยโอ้โหจัดรายการทีวีประณามตำรวจด่าตำรวจ แต่เขามีอยู่อย่างหนึ่งที่ต่างกับตำรวจไทยรู้ไหมอะไรฮะ คือเขาไม่ยอมแถลงข่าวครับ เขากลัวว่าเมื่อแถลงข่าวออกไปจับผู้ร้ายได้หนึ่งคนสองคนสามคนแล้วเนี่ยถ้าแถลงข่าวออกไปเนี่ยผู้ร้ายที่เหลืออยู่ก็จะมีการเคลื่อนไหวรู้ตัวแล้วมันก็ปรากฏจริงๆเลยฮะพอข่าวข่าวมันรั่วไหลออกไปจะด้วยวิธีใดก็ตามนะครับทำให้ผู้ร้าย หลายคนที่ข่มขืนผู้หญิงคนนี้เนี่ยหนีไปต่างจังหวัดอันอันไกลโพ้นเพราะนั้นตำรวจเขาจึงไม่ยอมที่จะแถลงข่าวใดๆทั้งสิ้นแม้จะถูก กดดันให้แถลงข่าวเขาไม่แถลงข่าวครับก็หนังสือพิมพ์โทรทัศน์รายการทีวีรายการข่าวก็โจมตีโจมตีถึงขั้นว่าอย่างนี้ด้วยฮะจัดข่าวขึ้นไปถ่ายบน รถจัดฉากรถเหมือนกับว่าเป็นรถที่ผู้หญิงคนนี้โดนข่มขืนแล้วก็พูดว่าตำรวจอินเดียตำรวจเดลีปล่อยไปได้ยังไงทำงานกันยังไงปล่อยให้คนถูกข่มขืนกลางวันแสกๆที่จริงไม่ใช่เลย จริงๆคือถูกข่มขืนตอนประมาณเกือบสามทุ่มครับไม่ใช่กลางวันแสกๆนะฮะแล้วตอนนี้พอข่าวมันออกไปผลเสียก็คือ นิสิตนักศึกษาที่ฟังข่าว ก็เดินขบวนเดินขบวนกันไปที่ที่เขาเรียกอะไรนะประตูอินเดียเนี่ยนะฮะขับไล่ตำรวจ เรื่องไปถึงรัฐมนตรีมหาดไทยไปถึงนายกรัฐมนตรีดีว่า ผู้ใหญ่เหล่านั้นเนี่ยมีสตินะฮะผู้ใหญ่เหล่านั้นมีสติไม่ได้มากดดันหรือไม่ได้มาสั่งย้ายตำรวจหรือถอดถอนตำรวจที่ทำคดีนี้เอาอย่างนี้ หนังเรื่องนี้มันจบยังไงท่านก็ไปดูเองผมจะไม่บอกกันแล้วกันนะแต่ผมรู้สึกเสียใจผมไม่อยาก รู้สึกเสียใจที่ตัวผมเองเนี่ยประกอบอาชีพ สื่อมวลชนมาตั้งห้าสิบกว่าปีแล้วมาเจอคนที่มีอาชีพเดียวกับผมในโลกนี้เนี่ยอย่างอินเดียเนี่ยเป็นอย่างนี้ผมผมเสียใจมากเลยครับสมัยก่อนเรียกว่าฐานันดรที่สี่มันไม่ใช่เลยฮะผมเสียใจมากเลยที่ที่อาชีพที่ผมทำอยู่มาค่อนชีวิตเนี่ยกลายเป็นปัญหากลายเป็นสร้างความเดือดร้อนให้กับคนเป็นจำนวนมากแล้วก็เดือดร้อนจริงๆครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติอินเดียจะออกคำสั่งหรือแต่งตั้งโยกย้ายนายตำรวจนั้นเขาจะโยกย้ายตามความรู้ความชำนาญในสายงานของนายตำรวจแต่ละบุคคลการบริหารงานบุคคลของตำรวจอินเดียนั้นเขาก็จะดูว่าตั้งแต่เรียนจบมานายตำรวจคนนั้นเคยทำหรือเคยมีประสบการณ์ด้านงานสอบสวนมามากน้อยแค่ไหนเพียงใด
ผมขอชมว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย Netflix สร้างเนี่ยดีมากเลย ผู้แสดงเนี่ยนะครับเป็นอินเดียทั้งนั้นเลยดาราอินเดียทั้งนั้นเลย แต่ว่าแสดงหนังแสดงเหมือนอย่างกับดาราฮอลลีวูดเลยครับ แสดงสมจริงแต่ละคนแสดงได้สมจริงไม่ไม่ไม่ดูเป็นลิเกหรือหรือไม่อย่างหนังหนังอินเดียทั่วไป ไม่มีร้องเพลง ไม่มีกระโดดโลดเต้นไม่มีเพลงอะไรเลยไม่มีเลยครับ เป็นหนังที่ให้ประโยชน์กับตำรวจอินเดีย และผมอยากให้ตำรวจไทยได้ดูเพื่อคนจะได้ได้เข้าใจ สุดท้ายผมขอให้ ผู้ใหญ่ในในบ้านเมืองเรา ได้มีจิตใจเหมือนอย่างผู้ใหญ่ในอินเดียที่ไม่ได้ทำอะไรไปตามกระแสตามเสียงเรียกร้องของสื่อมวลชน ตามเสียงที่เดินขบวนก่อม็อบนะครับ แล้วในที่สุดอ่ะไม่บอกดีกว่าว่าในที่สุดคดีมันจะจบอย่างไรครับ เพราะว่าคณะที่ทำงานนี้ถูกกดดันมาก ถูกกดดันจะตำรวจถูกกดดันมากเลยนะครับ ถูกกดดันทั้งจากนิสิตนักศึกษาที่เดินขบวนดูตามตามดูกันแล้วกัน แต่แล้วก็ผมคิดว่าสื่อมวลชนคงไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่เห็นในหนังไปเสียหมดทุกคนนะครับ ในหนังอินเดียก็ยังมีสื่อมวลชนที่ดีๆอ่ะเราไม่พูดถึงสื่อมวลชนไทยดีกว่า เพื่อความสบายใจนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณคลับเมดที่มาลดีฟขอบคุณสายการบินบางกอกแอร์เวย์ที่ พาเรามาที่มาลดีฟนี่ครับ